อืม เออมาจิ้ม เอามา เอามา เอามา
จำข้าวเหนียวกันพี่น้อง
ไม่ได้พักมาหลายเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องสาวในพาแซบอีกแล้วจ้าวันนี้สิแซบคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องตำซั่วขนมจีนใส่หอยขี้กระต่ายเด้อจ้าพี่น้องหรือว่าหอยหยังเขาเอิ้นเนี่ยหอยโข่งนาบ่หรือว่าหอยหยัง ผักเครื่องเคียงเขาก็มีแต่ผักสลัดกับ
หอยหน้า
ผักบุ้งลวกมาจ้ะมากินน้ำกันเด้อเอาเลย
พี่น้องมา
มาจ้ะ
เบิกไม่จิ้ม
เดี๋ยวกูว่าสาวในว่าหลายพะนะ
แล้วหลายแห่งสั้น
อืม คันว่าคันว่ากินบักสองเศร้าให้แห้งเต็ก บักสองเศร้าก็จะสิสิ เออมาจิ้ม ว้า นะ
เราอยากใช้มือพี่น้อง
อืม เออกบ กบเลย ข้าวเหนียวก็มีนะเอามา เอามา เอามา อย่าทอนท้องเอาไว้
คนละสองคำ จำข้าวเหนียวกันพี่น้อง
จำข้าวเหนียว อืม ผักนี่ก็แซ่บนะ
หอยก็มีน้อยมากๆนะ
แต่ ขี้มีคนข้อกินบ่มาได้เดี๋ยวกินนำกัน ไม่ได้พักมาหลายเนาะ เบิ่ง ขี้คือบ่ออกว่า
เอาเปิดหัว
เมื่อกี้เนี่ยพูดเอาออกบัดออกได้
อืม
อืม มันนี่ฝนมาตกอัดข้างนอกพี่น้อง ถ้าฝนตกก็อัดอยู่ในห้อง มุมมันก็จะแตกต่างเลยพี่น้อง
เอฟ ซี คอมาให้แข่งฝน
ไม่เอา เป็นไหม อ้าว ควายอยู่ไหนล่ะ หัวมัน
จีนมาออกมาแล้ว
พูดที่ไม่ออกคือจะชักเนาะ ผักนี่กินง่าย กินยากมันกินยาก
อ่อนดี อืม ตัวนี้ออกมาแล้ว
ก็ออก แต่ถึงขี้มัน บอก ตรงนี้
กีแมวแทนมาได้ปะ
ไม่เอา กินไปได้ อืมพี่น้องเสียดายมากเลย บ่ออกไหม
ต้องต้มนานกว่านี้ปะ
ว่านานเติมนะสิ อืม อืม เดี๋ยวเอาใช่ เอาผัก ผักหมูลวกก็กินคนเดียวค่อย รู้สึกว่าแซ่บนะมันเนี่ยนะ เนาะ
บ่ได้กินนานแล้วเด้หอย
ข้าวหมดทั้งต้นเลย เดี๋ยวพี่น้องว่าเอา เอาบอก กระเทียมดอง
เสียงดังวะ เผ็ดบ่เด่น
กระเทียมอ่ะ
ทำให้บ่ทันพี่น้อง
วะ มันเผ็ด พอโผกินหลายๆ แต่มันแซ่บอยู่
ทำเป็นบ่ ยับดับเป็น
เอา
โอ้
จ้ำ
หมดแล้วพี่น้อง
มา
ตำหอยหมด
เหลือแต่มะเขือเทศกับน้ำปลาร้านี่นะจ๊ะพี่น้องเอ้า
เผ็ดขนาด เอาคลิปนี้ขอจบก่อนเด้อพี่น้องนะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องนะเอาครับสวัสดีสบายดี